Hi ชอน วันนี้แต่งตัวหล่อนะชอน เดี๋ยวไปกินข้าวกัน วันพ่อ วันพ่อปีแรกนะ Hello Hello ชอนนี่ Hello Happy Father's Day ชอน สี่เดือนครึ่งแล้วห้าธันวา สองพันยี่สิบสอง หืม เฮ้ Hello Hello อารมณ์ดี เดี๋ยวพาไปกินข้าวนะ Hello ชอบไหมชุดนี้ชอน